สวัสดีครับ สวัสดีช่องไอเพชรนะครับ มื้อนี้ครับ ไอเพชร สิมาตำกล้วยครับ นี่ครับ ซื้อมาเมื่อวานนี้ครับ สองพัน วอน นานแล้วครับไม่ได้กิน มาอยู่เกาหลียังไม่ได้กินเลยครับ มื้อนี้แหละครับสิมาตำ หากินของเปรี้ยวๆนะครับ สวัสดีครับ มาลุยกันครับ นานแล้วครับไม่ได้กินเอ้ยหากินยากครับ อยู่เกาหลีหากินยาก ตำพริกก่อนครับ นี่ครับพอแล้วแค่นี้ เสียงดัง เสียงดังครับเสียงดัง ตำอยู่ข้างล่างครับ นี่ครับแหลกแล้ว ชึบ โคกก็เป็นโคกพลาสติกนะครับ บ่มีโคกหิน ตำลูกเดียวพอครับ เดี๋ยวกินบ่หมด นี่ครับ ลูกบักไง ล่างก่อนครับ มา สับเลย โอ้ยบ่มีผักอีเลิศ โอ้ยังอ่อนๆเลย พอดีตำเลยครับ จวดเลยมันเนี่ย เมื่อฝนตกครับ สองสามมื้อแล้วฝนตกเว้ย มื้อนี้มื้อที่สองครับมื้ออื่นก็ตกอีก เฮ็ดงานบ่ได้ นี่ครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ ถ้ามีบุงยมโม้คักเลย อันนี้มันบ่มีครับ ใส่ตะไคร่นะครับ ซอยตะไคร้ใส่ไปเลย อ่ะโอเคละ มามาตำกัน ตำมันแหละ อ่ะตำอยู่ข้างล่างอีก แค่นี้นะครับ แค่นี้ก็แหลกแล้ว มา ปรุงเครื่องเลย ใส่ไปเลยผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาลนะครับเนี่ย อ๋อ น้ำตาล ใส่น้ำปลาครับ น้ำมะนาวครับ ปลาแดกครับ มาตำ กินคือสิเปรี้ยวนะ ลองชิมครับ ใส่น้ำปลานิดนึง โอเคแล้ว มา ตักใส่จานนะครับ เสร็จแล้วครับ <coughs> นี่ครับ มา มากินด้วยกันครับ รสชาติ สุดยอดนะครับ ออกเปรี้ยวๆหวานๆส้มๆแซ่บครับ แซ่บครับ คลิปนี้ก็พอสำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ไปนะครับสวัสดีครับ